สวัสดีครับ ต่อเนื่องคลิปต่อเนื่องครับ ตอนนี้ถึงนครปฐมแล้วครับเนี่ยฮะแยกข้างหน้าฮะป้ายข้างหน้า เลี้ยวซ้ายฮะเลี้ยวซ้ายก็กำแพงเพชรสุพรรณตรงไปกรุงเทพครับ นี่ ชิดซ้ายครับเราไม่เข้า ถ้าตรงไปคือไปนครปฐมเหมือนกันครับแต่ว่าเรา ชิดซ้ายเพื่อจะไปทางถนนสายสุพรรณ กำแพงแสน ครับผมนี่ฮะตรงนี้ชิดซ้ายเสร็จ ถนนเส้นนี้นะครับ เข้าตัวเมืองนครปฐมได้นะเลี้ยวไปก่อนนะจะมีเส้นทางเข้านครปฐม กำแพงแสนก็ ประมาณ20 กิโลฮะสุพรรณบุรี เลี้ยวตรงนี้นะครับ นี่ฮะเส้นทาง ป้ายบอกว่ากำแพงแสน25 กิโลครับอู่ทอง74สุพรรณบุรี105 กิโลครับ ป้ายบอกอย่างนั้นนะครับ นี่คือตัวเมืองนะครับถือว่าอยู่ในเขตตัวเมืองนครปฐมแล้ว วันนี้รีวิวเส้นทางนะครับมาจากราชบุรีมาถึงนครปฐมเราก็เลี้ยวซ้าย นะเพื่อจะไป สุพรรณบุรีต่อครับ ก็ ถ่ายคลิปมาฝากเพื่อนๆครับเป็นถนนถ่ายคลิปถนน ให้ดูสภาพถนน อาจจะ บางคนเคยเห็นแล้วล่ะนะคนไหนไม่เคยเห็นก็ดูถนนไป นะเผื่อว่าวันไหนมาจะได้คุ้นตาจากการดูคลิปวิดีโอ วันนี้ เดินทางครับวันนี้เดินทางวันที่7ครับเดินทางขึ้นเหนือเดี๋ยวเราจะรีวิวไปจนถึง ภาคเหนือเลย นะฮะแต่ก็คงไม่ไกลนะฮะแค่อุตรดิตถ์นะประมาณนั้นพิจิตรอุตรดิตถ์ครับ ตรงนี้รถเยอะนะฮะรถเยอะ ตรงนี้ก็คือ ซอยทรงพลนะครับซอยทรงพลตำบล ลำยานะฮะ เดี๋ยวเรา ขอชิดซ้ายเพื่อเลี้ยวซ้ายนะครับขอโทษทีครับ นี่เลี้ยวซ้ายฮะถ้าตรงไปนครปฐมเลยเข้าตัวเมืองแต่ตอนนี้เลี้ยวซ้ายไปสุพรรณบุรีกับกำแพงแสนครับ ตรงนี้ก็ศูนย์ อาคารศูนย์ เขาเรียก มาลัยแมนนะครับ ถนนมาลัยแมน ลำพญานะครับอำเภอเมืองนครปฐมครับถนนมาลัยแมนครับ นี่ไปตามถนน มาลัยแมน ก็ search ใน Google Map นะครับ ก็คงไม่ยากหาไม่ยากถนนมาลัยแมน เส้นหลักนครปฐมกำแพงแสนสุพรรณบุรีสองพี่น้องไปได้หมดครับ ตอนนี้นะครับเวลาที่ เรามาถึงช่วงตรงนี้ก็อยู่ที่ บ่ายโมงครับ 13:28 น.ครับของวันที่ 7 เมษายน 65 นะครับ กิติก็ รีวิวถนน คลิปถนนครับ ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปของกิตินะครับ และอย่าลืมดูแล้วกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจครับ ตอนนี้อายุเยอะแล้วครับ50 กว่าแล้วครับก็ยังเดินทางอยู่ ยังตลอนทัวร์ทั่วไทยสไตล์กิติอยู่ เพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้นะครับไม่รู้ว่าอายุจะเดินทางได้เท่าไหร่เนี่ย นี่ น่าจะอยู่ได้นานแค่ไหนก็ไม่รู้ครับ <laughs> อยู่ให้มากที่สุดครับ ถนนสบายจริงๆครับ ฝั่งละ4เลนนะฮะเลนฝั่งโน้นด้วยฮะเลนข้างฟุตบาทนะเลนมอเตอร์ไซค์ก็นับเป็นเลนมอเตอร์ไซค์เป็น4เลน ฝั่งละ4เลนครับ ก็อัพคลิปให้เห็นไปเรื่อยๆครับ ไปถึงไหนเดี๋ยวจะ ลงคลิปไว้ตลอดเวลา เพื่อนๆอย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ channel กิตินี่ก็มีเยอะนะครับ แต่ว่า ก็พยายามนะครับพยายามหาหลายๆอย่างมาลงไว้ใน channel ครับกิติบอกตรงว่าลำบากครับ ลำบากในการเดินทางครับ ก็อย่างสำหรับเครื่อง by กิติก็ไม่ได้ลงคลิปมา หลายวันแล้ว ก็วันนี้ก็เอาถนนมาฝากแล้วกันนะครับอยู่ตรงมหาลัยราชภัฏนครปฐมซ้ายมือนะฮะที่ป้ายที่เห็น นะฮะมหาลัยราชภัฏนะครับนครปฐม มหาลัยดังราชภัฏนะอยู่ซ้ายมือครับ ถนนเส้นนี้อย่างที่บอกนะครับถนนมาลัยแมนครับวิ่งสู่นู่นกำแพงแสนครับ ไม่ใช่กำแพงเพชรนะครับกำแพงแสนเป็นอำเภอของ อำเภอหนึ่งในจังหวัดนครปฐมอยู่ห่างจากนครปฐมประมาณ25 กิโลครับ กำแพงแสนเนี่ยที่จำได้เลยก็คือ ตลาดนัดคลองถมใหญ่จริงๆครับลานจอดรถนี่ จอดรองรับรถได้เป็นพันคันนะ เป็นวันอาทิตย์นะฮะตลาดใหญ่ วันอาทิตย์ตอนเย็นคลองถม อยู่ที่กำแพงแสนนะครับ แต่วันนี้รีวิวถนนนะครับไม่ได้รีวิวตลาดนัด แค่บอกรายละเอียดให้ทราบแค่นั้นเอง นะครับตอนนี้มาอยู่ตรงมหาลัย มาลัยแมนครับขอโทษทีออโต้เทคนิคนะฮะ อู่ รถยนต์ขนาดใหญ่ โอ้โหนี่ฮะดูฮะ ถนนเส้นนี้ก็ถือว่าถนนสะดวกสบายนะครับเพราะว่า เขาสร้างถึงขนาดโอ้โหนี่ฮะตลาดนัดเครื่องบินครับวันจันทร์วันพฤหัสนะฮะนี่ดูเครื่องบินนะ นี่ฮะจันทร์และพฤหัสตลาดนัดเครื่องบินที่กลับมาเริ่มเปิดอีกแล้วนะครับหลังจากโควิด นะห่างหายจากโควิดมาก็เริ่มเปิดอีกแล้ว จันทร์และพฤหัสนะฮะเมื่อกี้ซ้ายมือครับตรงนี้ก็เรียกกิโลห้านะ ตลาดนัดตลาดคลองถม นัดเครื่องบินกิโลห้า นั่นตรงนี้ฮะก็เรียกกิโลห้า นะครับตรงนี้ก็เป็นแหล่งชุมชนนะฮะตึกรามบ้านช่องเนี่ยโอ้โหใหญ่โต ดังนั้นเลยครับถนนทั้งหมด4กว่างละ4เลนโอ้โหนี่ครับ สะดวกสบายครับเส้นนี้ฮะสะดวกสบาย สะดวกสบายนะฮะเส้นมาลัยแมน ขอชิดขวาหน่อยนะครับ ความเร็วก็ตามเขากำหนดนะครับผมขี่อยู่ที่80 กิโลเมตร ต่อชั่วโมงครับ ขอชิดซ้ายต่อนะครับนะฮะ เลนขวาสุดนี่ก็ให้รถ ที่มีความเร็วไว้แซงครับ เพราะฉะนั้นเราแซงขึ้นไปแล้วเราก็ต้องชิดกลับ ถนนข้างหน้าฮะก็คือถนนมอเตอร์เวย์ฮะ ถนนที่กำลังจัดสร้างวิ่งจาก กรุงเทพนะครับนครปฐมไปกาญจนบุรีครับถนนเส้นนี้ครับ กำลังก่อสร้างฮะอีกไม่นานก็คงเปิดใช้บริการครับนะฮะวิ่งอยู่ข้างบนนะฮะเห็นไหม นี่ฮะถนน ที่จะไปกาญจนบุรีครับ ตอนนี้กำลังขยายพื้นผิวถนนใหม่อัดถนนใหม่ครับ ต่อไปโอ้โหรถคงหนาแน่นนะฮะเพราะว่าเป็นถนน ที่ตัดขึ้นมา เชื่อมต่อ ตอนนี้เราออกมาจากตัวเมืองนครปฐมแล้วนะครับเราไม่ได้เข้ามาในใจกลางตัวเมืองนะครับ แค่ออกมาทางเลี่ยงเมืองนครปฐมแล้วก็มาออกนี่เลยครับกำแพงแสน อย่าลืมนะครับดูคลิปแล้วจะเป็นกำลังใจในการกดติดตามให้หน่อยนะครับไม่ต้องสั่นกระดิ่งก็ได้นะครับ ไม่ต้องสั่นกระดิ่งก็ได้แค่นี้ก็เป็นกำลังใจให้กิติแล้วครับอยากจะดูก็เข้าไปกล่องติดตามนะครับที่เราติดตามไว้ สาระพระเครื่องบายกิติแต่ขอโทษที่ลงหลายอย่างนะครับเพราะว่า คอนเทนต์นะ ฮะ ยังไม่ชัดเจนเอาเป็นว่าจะรวบรวมทุกสิ่งทุกอย่างโดยเฉพาะรีวิวถนนมาฝากเพื่อนๆวันไหนเจอตลาดนัดพระเครื่องก็จะรีวิวตลาดนัดพระเครื่องมาฝาก นะครับ โอเคครับคลิปเกิน10 นาทีแล้วนะครับเดี๋ยวผมขอตัดคลิป แล้วก็ รีวิว ต่อเนื่องจากคลิปนี้เลยครับเอาเป็นว่าคลิปนี้ขอตัดคลิปก่อนแค่นี้ก่อนกดไลค์กดแชร์ด้วยกด Subscribe ด้วยนี่ลาก่อนเดี๋ยวดูคลิปตอนต่อไปดีกว่าครับ สวัสดีครับ